สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เราพบกันในช่อง YouTube โฮโรตั้มแม่นเวอร์ วันนี้ นะครับเรามาดูดวงกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ นะครับประจำเดือนสิงหาคม 2563 ดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้นะครับเราใช้ไพ่ Wheel of the Year Tarot นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพนะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัว นะครับ 0899638635 อาจารย์ตั้มมีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทนะครับอ่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเริ่มดูดวงกัน นะครับ ไพ่ใบแรก นะครับ เห็นไหมครับขึ้น High Priestess นะครับ เหมือนทำนองว่าคนวันจันทร์เนี่ยเป็นสายมูเตรู นะครับถ้าเป็นหมอดูก็เป็นหมอดูที่มี sixth sense มี ลางสังหรณ์ มีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับความรัก มักจะไม่สมหวัง ความรักมักแอบซ่อน ความรักมักจะ เป็นบุคคลที่สาม หรือ ตัวแปร เกิดขึ้นนะครับเช่นถ้าเราไม่มีตัวแปร คนที่เราชอบก็มีตัวแปรเกิดขึ้นเพราะว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เห็นปะนั่งทับอยู่บนพระจันทร์ นะครับถ้าถามเรื่องความรักไม่ดี แต่ถ้าถามสายมูเตรูถือว่าดี คนนี้เป็นคนที่เก่ง ดูดวงแม่นเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ เกิดขึ้นหรือถ้าถามว่า จะทำงานอะไรก็มีเพศตรงกันข้ามให้การช่วยเหลือ ถามว่าเขาได้ตำแหน่งไหม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการได้ตำแหน่ง เกิดขึ้น ได้มาจากอะไร เพศตรงกันข้ามให้การช่วยเหลือเกิดขึ้นนะครับคนนี้นะครับ ถามว่าทำอะไรได้สองอย่าง นะครับเพราะว่ามีเทียนขาวเทียนดำ นะ อาจจะ เขาเรียกว่าทำอาชีพ นะครับ สีเทาก็ได้ รับหวยก็ได้อะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ คนนี้เป็นคนเก่งครับ บอกได้เลยว่า เจ้าของดวงชะตาเก่งมาก ต่อมานะครับการเล็งอะไรไว้ ท่าทางจะไม่พลาด เกิดขึ้น นะ และถามว่าถ้ารายได้ล่ะ นะครับรายได้ ก็ถือว่าดีนะ ได้มาจากตัวเองได้มาจากน้ำพักน้ำแรง อะไรประมาณนี้เหมือนส่องกล้องอะ เล็งไว้แล้วว่าตัวเนี้ยจะต้องได้หรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น เพราะว่าเจ้าของดวงชะตาเนี่ยเห็นไหมครับ มี อาวุธครบมือเลย นะและไพ่ใบนี้นะครับก็แน่นอน นะครับ ราชินีถือดาบเห็นป่ะเป็นคนที่เก่ง แข็ง ท้าทาย นะครับประมาณนี้เกิดขึ้น เงินไม่ต้องพูดถึง นะครับเงินถือว่าได้ มาเรื่อยๆมาเยอะๆเกิดขึ้นนะครับหรือสิ่งที่เขาเล็งโปรเจกต์ไว้แล้วไม่มีพลาด ช่วงนี้ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางบ่อย นะ สิงหาเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง นะครับไปติดต่องาน เดินทาง ให้ความสำเร็จอะไรอย่างนี้เอกสารอะไรประมาณนี้ เกิดขึ้น เห็นไหมครับว่าคงไม่ได้ไปเที่ยวหรอกเห็นป่ะ พร้อมกับสู้รบอะนะครับก็คงจะเป็นลักษณะของ การดีลงานหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะครับ ถามว่า สังคมดีไหม สังคมถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่สังคมของเจ้าของดวงชะตาเนี่ย จะมีลูกน้องเป็นผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่ เกิดขึ้น นะ เจ้าของดวงชะตาจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือบ้าน เช่นอาจจะมีเกณฑ์การ ปรับปรุงต่อเติมซ่อม เช่นหลังคารั่วห้องน้ำ มีปัญหาอะไรประมาณนี้หรือ จะซื้อหรือจะขาย นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าถามว่า ขายได้ ไหม ขายได้ไม่เกิน3เดือน ช้าสุด6เดือนเกิดขึ้นถ้าซื้อได้ไหมซื้อได้ เร็วสุด3เดือนช้าสุด6เดือนนะครับเหมือนกันเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ Wheel of Fortune มันได้เหรียญเข้ามาเห็นป่ะแล้วมันมีดอกทานตะวันเกิดขึ้น ที่ผมบอกว่า3เดือนหรือ6เดือนเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นหิมะ ก็อาจจะเลทไปในเรื่องของหน้าหนาวบ้าง นะครับ เช่น ช่วงตุลาอะไรอย่างนี้อาจจะได้หรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น แต่ถามว่า ถ้าคนโสด ก็มีเกณฑ์ พบรักใหม่ ปลายปี นะหรือ คนมี คู่อยู่แล้ว นะครับหรือมีเจ้าของ นะครับก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเจอคู่มาแทรกมาซ้อนหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ให้ระวังนิดนึง นะJudgment ไพ่ดีเลย นะครับขอพรจากเทวดา ขอพรจากเบื้องบน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเห็นไหมครับว่าดอกออกดอกผล นะ เป็นดอกสีชมพูสีเหลืองหรืออะไรประมาณนี้ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอเทพที่เป็นผู้หญิง เช่น เจ้าแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะแล้วมันจะโอเค หรือขอในเรื่องของความรักก็ได้ นะ ก็ถือว่าไพ่นี้นะครับ สมหวัง เกิดขึ้น ไพ่ The World ประมาณปลายปี นะครับ3เดือนหรือ6เดือนเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ นะครับThe World เลยคือการเดินทางต่างประเทศทำงานต่างประเทศ อะไรประมาณนี้หรือติดต่อต่างประเทศเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของการติดต่อ ต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างประเทศได้หมดเลย แต่ไปในเกณฑ์ที่ดี สมหวัง นะครับเพราะว่า หน้าไพ่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเห็นป่ะมันมีหลายสีเลยสีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีเขียว สีแห่งความประสบความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับหรืออาจจะไปไหว้พระทางไกล ไหว้เจ้าแม่กวนอิมก็ได้ฮ่องกงหรืออะไรประมาณนี้ นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เขาก็บอกว่า ให้ระวังในเรื่องของความรัก ระวัง คนที่รักจะมาในเรื่องของการทำงาน แอบรักแทรกรักซ้อน นะถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ระวัง ผู้หญิงมาขายขนมจีบ เกิดขึ้น นะ เห็นไหมครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย พระจันทร์มันครึ่งเสี้ยว นะครับ ตัวเขาเองก็มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วเกิดขึ้น เนี่ยภาพมันเหมือนทำนองว่าไพ่ คนวันจันทร์เนี่ย ให้ระวังเลยในเรื่องของความรัก นะความรักอาจจะมีปัญหา ความรักอาจจะรักแสกรักซ้อนหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น สุขภาพนะครับให้ระวัง การคิดการเครียดการซึมเศร้า อะไรประมาณนี้เห็นไหมครับว่า เห็นป่ะ อยู่ที่เห็ด นะครับฝนตกมา เหงาเศร้า คิดมากคิดมาย เกิดขึ้น นะครับก็แน่นอนนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ นะ เขาก็บอกเลยว่าต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุง ในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับแล้วจะดี เกิดขึ้น โอ้โห ราชินีถือถ้วยเลย ไพ่ใบนี้นะครับมีผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีผู้ใหญ่ สนับสนุน นะครับ เพราะว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องงานเรื่องการ เรื่องทุกเรื่อง เกิดขึ้น นะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของ ราชินีถือถ้วย ก็แสดงว่ามีเจ้านายมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ เกิดขึ้น แล้วก็ไปในเกณฑ์ที่ดี นะ ก็ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีเลย แล้วไพ่สรุปสุดท้ายThe Chariot นะครับ ก็แน่นอนนะครับ Chariot กับ The World บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการที่ ทำงานต่างประเทศและ หรือเดินทางไปต่างประเทศและมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเดินทางเร็วๆสุด3เดือนหรือช้าสุด6เดือน เกิดขึ้นนะครับเดินทางไปต่างประเทศดีไหมก็โอเค ถือว่าดี เกิดขึ้นหรือเจ้าของดวงชะตาจับงานอะไรเข้ามา2อย่างขึ้นไป นะครับ จับงานตรงนี้นะครับประสบความสำเร็จอีก นะครับก็ชูดอกทานตะวัน เกิดขึ้น นะครับไพ่นี้ถือว่า ประสบความสำเร็จ นะครับถือว่าดีเลย ถ้าถามว่า จะทำบุญ เสริมดวง อะไรดี นะครับก็บ่งบอกถึง เกณฑ์ ทำบุญพวกโลงศพ ทำบุญพวก เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือ ค่ายานพาหนะ นะครับเกิดขึ้นก็คือ ให้ค่ายานพาหนะกับพระสงฆ์อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะอธิษฐานขอให้ เปิดทาง ให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็มีโชคเงินไหลมาเทมา เกิดขึ้น นะ แน่นอนนะครับ เรื่องงาน เรื่องเงิน ประสบความสำเร็จหมดนะครับแต่เรื่องความรักมันยังอึมครึมอยู่ นะครับรักแทรกรักซ้อนหรืออะไรประมาณนี้ หรือยังไม่มีคู่ ก็ จบกันแล้ว นะครับในเรื่องของการทำนายทายทัก ของคนที่เกิดวันจันทร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ด้วย นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพ นะครับ 089-963-8635 มีค่าใช้จ่ายนะครับ 1,000 บาทหรือถ้าติดต่อ ID TUM4296 ตั้ม4296 นะครับ มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ด้วยนะครับก็ลากันไป แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ